รสชาตินี่คือส้มขนาดเลยครับผม อืม อ่า ส้มกว่า ตำมะยมตำมะขามน้อยมันครับหมดแล้วเนี่ยนะ คนใดมักส้มนี่คือครับผมเนาะ <laughs> นี่ฮะ หมากเม่านะครับเนาะหรือว่าบะเมาครับตำเม่าใส่น้ำปูครับผมเอา อืม อืม ส้มแบบจี๊ดจ๊าด ตำกินตอนอุ่นร้อนๆใช่ครับตอนอากาศร้อนๆจัดหม้อนะครับเนี่ย ต้องหาของกับนักๆก่อนเนอะ ตำใส่พริกแห้งนะครับใส่หอมเตียมใส่น้ำปูใส่น้ำปลาห่าเนาะ ตามแล้วครับ อืม น้ำปู